ทำให้ได้ก่อน
มามามาเดินมา เมื่อกี้มัน warm up
ไม่มี warm มัน warm ตั้งแต่นี้แล้วพี่
อะไรนะ
มัน warm ตั้งแต่ในบ้านแล้วพี่ warm เนี่ยอากาศอุ่นๆใช่ไหมพี่นี่อากาศมัน warm พี่ เม็ดซ้ายม้าโยมขวา ปกติเม็ดซ้ายเรือม้าเทียมเลยพี่
จอดไม่ได้ เดี๋ยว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 เรือก็ตายแล้ว เรือก็ตายแล้วเรือก็ตายแล้วเรือก็ตายแล้ว เรือก็เตรียมตัวตายแล้ว
ไม่รู้ใครตายกันแน่
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราก็ เดินก็มั่วไป
ได้เรารับไม่ได้เราต้อง
เราก็เดินมั่วไป นี่เราก็ใช้
เขาเลยเป็นต่อมาไงเขาสายมากระโดดแต่เรามาจะกระโดดไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดมาเขากระโดดได้เราก็เจ็บเหมือนกันนะ
ไม่ได้โดดมา
ของเหี้ยตัวนี้เหรอ
ไป เรือนะครับพี่น้อง
นี่ไม่ต้องเปิดเลย
สดใหม่ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่จริง
สดใหม่ตัวใหญ่
ใหญ่จริง
ยังเตี้ยเขายังอ่อนนะ สดใหม่ตัวใหญ่
ดีไม่กินสอง
อ้าว
ผมผมเดินพลาดเลยแบบโอ้ยผมจะคืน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 ให้นั่นแหละ
มันเป็นแต้มหลอก
ถูกต้องพี่ผมคิดก่อนเลย โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันจะเป็นแต้มเรา
อ้าว
ไม่ได้ มาสู้เรือไม่ได้หรอก มาสู้เรือไม่ได้ ทำไมไม่เอาเรือไปด้านนู้นเนี่ยตัวนี้เป็นเรือไม่ได้ใช้อ่ะ มันมันต่อให้เรานะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ไง พอไม่ได้ใช้ปุ๊บ แย่
มันไม่ขาด ไม่ขาด
ยืนได้แค่นั้นเหรอ ยืนได้แค่นั้นเหรอ
มันคือที่สุดอ่ะ จะหลอกจะแทงที่หลอกแล้วมาเอาเรือกดแล้วก็เดี๋ยวเอาม้ามาค่อมโคนของปีก เห็นหมดน่ะ
หรือว่าทิ้งหรือว่าเนี่ยมันจะทิ้งตัวไหนวะ
อันนี้จะมาอีกแล้ว
ไม่ทิ้งดีกว่าผม ยังยังรักษาไว้ก่อน
ปี๊ดปี๊ด
มันต้องหลบอยู่แล้วมันไม่หลบไม่ได้เลย
เป็นแผนของฝ่ายแดงอีกแล้ว หลอกขาวให้เสียหลัก
พอเสละเจ้าก็ซ้ำ ใช่ไหมพี่พอเซแล้วก็ซ้ำใช่ไหมพี่
วางไว้จี๊ดจี๊ดก่อน วางไว้จี๊ดจี๊ด
ทับใหม่เว้ย
แล้วมันจะหมุนตัวไว้
ทับใหม่เว้ย เอาแล้วนาย
จะหมุนเอาโคนขึ้นแทน
ไม่ได้ เรือมันมาได้ไง ทับใหม่เว้ย ลุกไม่ได้ ตอนไหน ไม่ธรรมดา หนีขยับ ลุกเหมือนที่เอาเชิง ลุก
นี่แน่ทำไรตรงนี้ได้แล้ว
ลุกลำบาก
เฮ้ยมันมีตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยทำลายฮวงจุ้ย
ผม ผมกลัวตรงนี้มากเลย
ลุกไปนี่มันเสียมันนะลุก
โอ้
พออย่างนี้ก็สบายใจ เอาไม่ได้ลุกเหรอ
สบายใจเหรอไม่ต้องลุกหรอก
ไม่ได้ลุกใช่ไหม ไม่ได้ลุกใช่ไหมนี่นี่นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้มันอยู่แค่รูนี้รูเดียว
มันมีหลายรู
ได้ลุกเพื่อเอาเชิงเพื่อเป็นหนีเป็นบาป
มันมีหลายรูเราต้องอุดรูมันไว้ให้ได้นี่สร้างบ้านนั่งเลย เนี่ย ต้องสนใจมัน <laughs> มามามา <coughs> มาเจอกันตรงนี้
เลือกขึ้นไปเด็
กินเปิดลุก
มาเด็
อะไรบ้างเดี๋ยวก่อน หนีก่อนดีกว่า
เฮ้ยอย่ากลัวดิ
เฮ้ยกลัวไว้ก่อนรู้จักตัวก่อนด้วย เราต้องรู้จักตัวเขาไม่ได้ลุกนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
ได้
ได้ได้ จับโคนมีอะไร จับโคนมีอะไร จับโคนไว้ ไม่มีอะไร ยึกยักจะไปรอดอะไร
แรก แรก แรก
ยึกยักอย่างย่อย
มันลุก
อะไรผิดเหรอผิดเหรอพี่วัดสิครับ ชอบวัดอยู่แล้วผมมันชอบวัดอยู่แล้ว
โคตรสโปกดาก
ผมมันชอบวัดอยู่แล้ว ผมมันชอบวัดอยู่แล้ว
ตาย
ผมมันชอบวัดอยู่แล้ว ผมมันชอบวัดอยู่แล้ว
ตายคนขายติดคุก
อะไรเรือจะทำอะไรเรือ จะทำอะไรเรือ
ลุกเข้าไป
เรือ ที่จะทำอะไรเรือ
แค่นี้อ่ะ
แค่นี้แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปเอาอะไรจากใครที่ไหนหนึ่งเท่าแน่นอน ต้องให้เอาจริง ลงสมัครไปแซ่น้องรัก
เจ็บเลย
กินเรือก่อนไม่กินติดแล้วกูท่องมาแล้ว พี่ท่องมาแล้วครับน้องแก๊ปที่รักของพี่
กินแล้วก็ห่วง
หรือเราจะไม่กินเรือ เอาเรือดีกว่าเดินง่ายดิ
ตรงนี้แหละ สองชุดนี้
เออ เราไม่เร่งให้คุณคิดคิดตามสบาย
นี่เรือฟรี
โอ้โหเหมือนฟ้าผ่ากลางแดด แต่มีโคตรรุนแรง
คนตัวเดียวไม่ตาย คนตัวเดียว
ยังสบายใช่ไหม
ยังสบายเดี๋ยวถ้าโดนกินเรือไปอาจจะแพ้เลย
ลุกเข้าไป
นี่เข้าไป
กินสิกินไม่ตัวไม่กินได้ยังไงสองตัวน่ะถอยไป มันจะไม่เอา มันจะไม่เอา
นี่ กินลูกหนี
ไม่กินตัวนี้เหรอกินทะลวงไส้มา
กินเนี่ยทะลวงไส้แล้วพี่กินลูกยังไม่
ข่าวแล้วนาย
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่า
ตาย
ข่าวแล้วนาย
ใครไส้แตกก่อน
อ่าเดี๋ยวรู้
สู้เรือเราได้ยังไง
มาลูกก็ไม่จน
ลุกไป
ลูกไม่จน
ข่าวแล้วนาย ไม่ทำหรอกนี่เลย
ยังไม่จนนะจ๊ะ
ไม่มีอะไร ไม่โดนอะไร
จะทำอะไรเรือผม
แค่ถอยมีอะไร
พี่จะทำอะไรเรือผมพี่จะทำอะไรเรือ
ไม่ขาด ขึ้นไปสิสวยมากแล้วทำไม่ได้อะไรไม่ได้ละมาอดก็สู้อย่างเดียวแพ้แพ้แล้วล่ะ
ขาดด้วยนะ หนีโคนขาด หนีโคนมันขาด
โคนขาดเอาอะไรมาโคนขาดอ่ะ โคนขาดยังไง โคนขาด โคนขาด
โอ้มาโดด
โคนขาด
โคนมันขาดอยู่
ผมใจร้อนเดินไปภาษาว่าจะเล่นหมากหมากคุณภาพแต่ไปเล่นหมากเปิดถ้วยไปแล้ว
ขาดอยู่ ขาดอยู่นี่มันไปเป็นร่องเลยนะ มันถึงมือ มาโท
หวานหมูแฮม เล่นในกิ่งแถมปาก
เออเล่นไม่เก่ง
ปากด้วย จะอยู่ไหวไหมเนี่ย
ไม่เก่งเดียว
ปากไงปากพูดเจ้าชั่วลงเนี่ย
เออมัน
จะรอดไหมเนี่ย เขาสุดแล้วนะ
อย่าอมยิ้มอย่างเดียวเล่นกันเราห้ามอมยิ้มเราแพ้คนอมยิ้ม แล้วเสียงเข้าไปในช่องโอโอริโอเปล่าวะ โอริโอไปตัดเสียงเอาเองนะ โอ้โหเนี่ยนะถ้าถอยก็ถอยอย่างเดียว เก๋าหัว
แต้มอยู่แต้มของขาว มันยังสู้อยู่
ยังไงเล่ามันเปิดไม่ได้
ไม่ยอมไม่ยอมได้ไงหมากนี้
จับดิ สองศูนย์ เออกินข้าวเลย
ลุกหนีไปแล้ว
กินข้าวเลยดูแบบคนดูไม่ได้กินข้าวเลยเออ ยังไง
แหม
เออ
เล่นยากเลย เจอเรือรถสองนี่ไป ปลักเลยอ้าวมายอมอย่างนี้อ่ะ
กดไม่ออก
กินฟรี
เขาจะนับสิบหก
โอ้ย นับอะไร
เขาจะนับสิบหก
นับอะไร
รู้เลยนับได้ว่า
ลุกนับอะไร
ไม่มีทาง
เราก็ไม่รู้เลย ที่สองก็ไม่ได้นะโคนมันหลุดตัวแล้ว
นี่ดีกว่า
ตั้งใหม่นั่นแหละ
ทำไมเราโหดอย่างนี้วะ
หลุดเพราะเรือนี่ไง กินเรือ แล้วกินเม็ด เม็ดหายไปเรียบร้อย
กดนี่ก็ไม่ได้
โอ้ ถ้ามาไหนก็กินตัวนี้
เนี่ย
แต่อันนี้คือแต้มที่เขาล่อล่อให้กดไง
เมื่อกี้เรือผมอยู่นี่อ่ะ
เออ
อยู่นี่อ่ะ
อยู่อยู่ตำแหน่งที่ยังอยู่ตำแหน่งนี้
ทำไมผมไม่มา
อ่าเพราะแก๊ปเห็นว่าเรือขาด
ไม่ทำไมผมไม่มานี่
ฮะ
ทำไมผมไม่มานี่ ทำไมผมไม่เอาเรือมา
ก่อนนะ
ใช่เหรอ
มานี่นี่ไงว่าเรือกินโคนนี่
อ๋อใช่
เพราะเรือลำนี้มันถูกโคนด้วย แก๊ปก็ออกเรือลายนี้ไม่ถนัดอยู่แล้ว
เท่ากับเรือฟรีเลยนะ
ใช่เพราะต้องโดนเข็นมาไม่ฟรีดิเหมือนกับถ้าอาจจะได้ตัวนี้ตัวนึงแรกกับเรือ
ต้องหนึ่งเท่าเลยเหรอโอ้ตาที่เดิน
เขาบอกแล้วเอาเมื่อไหร่ก็ได้ มาเดินเข้าไปให้ เอฟ ซี เขาเห็นบางคนก็ยังไม่เห็นว่าเองจะต้องโดนอะไรเพราะมันต้องโดนเค้นอย่างนี้
เอ้า
ทำไม
เกือบตาย
มันไม่เกือบหรอกมันต้องตาย เสียดาย คนที่เคยรัก
ความจริงมันต้องเอาม้าตีเลยเรือได้กินเรือเลย
อย่างเงี้ยง่ายดีพี่ชอบจะยอมไหม
เอาหนึ่งเท่า
เอออย่าฝืน